ตั้งใจ หรือวางแผนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับว่าจะก่อเหตุกับน้องในลักษณะแบบนั้นนะครับ
ไม่ <coughs> ไม่นะครับ เพราะว่าวันนั้นผมไปซื้อแบตโทรศัพท์ แล้วก็พอดีแบตไม่มีก็เลย ไปนั่งคุยกับพ่อเขาก็เลยซื้อเหล้าไปครึ่งกั๊ก กั๊กหนึ่ง แล้วก็พอดีน้องโทรศัพท์เขาพัง เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว พ่อพาไปซื้อโทรศัพท์ให้หน่อย ก็เลยพาไป โทรศัพท์ไม่มีก็เลยนัดเขา2-3 วันอย่างเงี้ย แล้วก็พอดีก็จะไปเอาตังค์กับยาย แต่ยายก็ แกก็ไม่มีตังค์เนาะ จะพูดแรงก็อายคนแก่หูหนวก
แล้วคิดยังไงไปกระทำน้องต่อหน้าพระพุทธรูปตรงนั้น
มันยังไงนะครับ ถ้าพูดถึงไปแล้วมันก็ไม่มีการวางแผนไม่มีอะไรนะ มันก็ อาจจะกินเหล้าเมาก็เป็นไปได้ส่วนนี้เพราะว่ามันกิน เหล้าทั้งวันน่ะวันนั้นน่ะ
วันนั้นเมามากไหมครับ
เมาครับ
ครับทำไมถึงพาน้องจากบ้านหนองสะแบงแล้วก็ไปที่บ้านหนองยาป้อง
ครับผม
ทำไมถึงพาน้องไปที่หมู่บ้านนั้นนะครับ
ก็ไปเอาตังค์กับยายครับ
ทำไมถึงแวะเข้าไปที่ป่าช้าแห่งนั้นครับ นี่คือเราตั้งใจใช่ไหมครับ
ไอ้นี่แหละคือว่ามันยังไงอ่ะ มันเมาแล้วมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ถามว่าเราทำไหม ก็ทำแต่ไม่ได้ หมายถึงว่าข่มขืนอะไรนะ ถ้าพูดถึงอ่ะ ถามว่ามีด จี้ไหมอ้าวจี้จริงนี่ยอมรับ แต่ไม่ใช่ว่า ข่มขืนอะไรนะตรวจสอบดูได้เลยครับ
แล้วก็พาน้องไปอีกจุดหนึ่ง
สิ่งที่ทำไปนะคือ ถูๆกวาดๆปัดๆไปอย่างนั้นน่ะมันเสร็จไปเฉยเนี่ย
ที่พาน้องไปกระท่อมนี่คือตั้งใจไปก่อเหตุอีกรอบหนึ่งแหละครับ
ก็รอบเดียวแหละเพิ่งออกมานะครับ
ทำไมถึงพาน้องไปที่กระท่อม ปลายนาแห่งนั้นนะครับอยู่ตรงข้ามกัน
อ๋อไอ้ตรงข้ามกันนู่นน่ะก็ไปเอาตังกับยายตรงนู้นมา
ได้ทำอะไรกับน้องบ้างหรือเปล่าครับตรงจุดนั้น
สรุปแล้ว ก็ถูๆไถๆไปครั้งเดียวแค่นั้นแหละจบครับ
สรุปแล้วเมาเหล้าแล้วเกิดอารมณ์ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วจิตของเรามีความสำนึกไหมครับระหว่างที่ก่อเหตุอยู่ข้างพระพุทธรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ครับมันไม่ใช่อยู่เขตวัดครับ
เอาแล้วที่มี เสื่อหรือหมอนที่อยู่ข้างพระพุทธรูปแล้วไปก่อเหตุข้าง
อ๋อนั่นเขาปูนั่นเขาเอง ไอ้พวกมาทำวัดทำอะไรเองทำไอ้ป่าสงวนป่าอะไรเขาอะ
แล้วระหว่างนั้นเราได้ถูๆไถๆเด็กที่ตรงนั้นไหมครับ
แล้วเราไปทำตรงนั้นเรารู้สึกยังไง เราไปทำตรงข้างพระพุทธรูปตรงนั้นมันอาจจะมีปูไว้แต่เราไปทำใกล้ถึง จุดพระพุทธรูปสิ่งสูงสุด ที่คนเขานับถือ
นั่นนั่งเล่นเฉยๆครับ
แล้วที่น้องบอกว่าพี่ให้ไปเรียกเพื่อนๆมาอีก2-3คนอันนี้จริงไหมคะ
ไม่จริงครับ
พี่อ้วนบังคับน้อง
เรื่องนี้คุยได้เลยไม่จริง
แล้วก่อนหน้านี้ว่ามีการข่มขืนคนแก่แล้วชาวบ้านจริงหรือเปล่าครับ
ไม่เคยมีครับ เกิดมาครั้งแรกในชีวิตเนี่ยครับ
พี่คะที่ว่ามีการบังคับให้น้องดื่มเหล้าแล้วก็กรอกยาเสพติดนี่จริงไหมคะ
ไอ้เหล้านี่ให้กินโป้งเดียว แต่ว่าเรื่องยาอะไรอ่ะขนาดผมยังไม่เกี่ยวเลยครับ
ที่ให้น้องนี่คือน้องขอหรือว่าบังคับให้น้องดื่มคะ
คือว่าเอาหน่อยมันจะได้ อะไรจะดีผมก็เอาอ่ะ
ระหว่างนั้นเรามีความรู้สึกสงสารเด็กไหมครับ
ก็ช่วงนั้นยังไม่ได้สงสารอะไรนะครับ มันยังไงนะมันหน้ามืดอยู่อ่ะ
สรุปแล้วพี่ข่มขืนน้องที่กระท่อม อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับแล้วพอเอาแล้วมันไม่ได้เนาะก็เลยถูๆไถไปจบแค่นั้น
ก็คือไม่มีการสอดใส่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะบอกประวัติของผู้ต้องหาให้ไปให้รองการพูด